Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ กว้างขวางนั่งสบายสุด ๆ แม็กลายสวยติดฟิล์มดำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำ ปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction กล้องส่องถอย เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ แปดพัน บาท คนซื้อรายได้รวมอยู่ที่ หมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังกว้างมาก ๆ เลยค่ะ เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะค่ะ กว้างสุด ๆ เลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ มีแอร์ตอนบนแล้วก็มีทีวีด้วยนะ คุ้มค่ามาก ๆ เลยค่ะ สภาพดี พร้อมใช้งานได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียสายนำหน้า S I M P หนึ่ง ศูนย์ พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ